มาเอาหน่อไม้ครับ อยู่สวนทางผัง 2 นะครับ ได้ยินว่า โอ้ย เอาแล้วก็ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงน้ำโตนนะครับ หลังจากนะครับ พายุเข้ามื้อเดียว คืนเดียวแค่นั้นนะครับ น้ำเต็มหนองสา มันโตนเป็นฝายมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เดี๋ยวเราไปเบิ่ง นำเสียงไปนะครับ ฝายอยู่ใกล้ๆ สะพาน ห่างประมาณ 100 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรานำเสียงไป ความจริงกะ ฝนเริ่มตกตั้งแต่ ตกมีบัดค่อยบัดแฮงนะครับ ตั้งแต่แลงวันที่ 6 มื้อวานนะครับ มื้อนี้ช่วงเย็นๆ วันที่ 7 นะครับ มื้อนี้มาเอาหน่อไม้นี่ครับ อยู่สวนผัง 2 โรงเรียนก็อยู่เทิงไปพุ้นนะครับ นี่สะพาน เดี๋ยวเรานำเสียงไป เสียงมันคือ มีพลัง สดชื่นนะครับ ฟังแล้ว อ๋อ ทางหน้านะครับ โอ้ ได้อีกพอสมควรอยู่ กองไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าเอาบ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำก่อนครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายนี่คราวเดียว โอ้ บ่ เดี๋ยวผมสิถือไปนะ คันถือบ่ได้ครับ โอ้ สั่นจักหน่อย มื่นซะเนาะนะครับ ก่อนสิมานี่เฒ่าพ่อกะรถติดหล่มนะครับ <laughs> ทีแรกสิเป็นเฒ่าพ่อพาเฒ่าแม่มาเอาหน่อไม้นะครับ แต่ว่ารถติดหล่ม ลาวก็เอานำรถติดหล่มนะครับ ลาวยุ่งกับรถติดหล่มอยู่ ลาวก็ให้ผมพามา ก็เลยได้มาถ่ายตรงนี้ครับ นำเสียงมา โอ้ย เกือบล้มละ เสียงเหมือนน้ำตกแบบขนาดใหญ่นะครับ <laughs> แต่นี่เป็นฝายน้ำล้นนะครับ น่าสิเป็นฝายน้ำล้นนะครับ เออ โอ้ ด้านบนมีบัวนำครับ เทิงฝายขึ้นไป น้ำหลาย อ๋อ หกๆ จังซี่เลย อ๋อ ต้องลอกนะครับ แบบนี้ นี่ หกๆ แบบนี้เลย ก็ต้องลอกซะก่อนนะครับ น้ำจังสิไหลดี จังสิสะอาดนำ แต่ว่าเสียงมันเกิดจากข้างล่างนะครับ ตรงนี้ เสียงที่ส่งไป ที่ตกลงพื้น ฟังแล้วมันผ่อนคลายดีนะครับ ตรงนี้ก็สิ ถัดจากตรงนี้ไปก็สิมีฝายน้อยนะครับ น้อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นน้ำลอดไปแล้วนะครับ มันบ่แม่นน้ำล้นนะครับ น้ำลอดพื้นไป กักบ่อยู่ ตัวนี้จังมาตรฐานนะครับ จังอยู่ ถ้ามีโอกาสว่างๆ เฮาจังย่างลงไปเบิ่งครับ ก็เส้นเฮามานี่ละ แต่ว่าข้ามทางไปพุ้นนะครับ เสียงดีทีเดียว หลังจากฝนตกอยู่คืนเดียวนะครับ มื้อนี้ก็อีกมื้อหนึ่งนะครับ หนึ่งคืนหนึ่งมื้อนะครับ โอเค ผังสองนะครับ ตรงนี้เป็นสวนยาง แล้วก็สวนบักม่วงหิมพานต์ของพี่ชายนะครับ แล้วก็ของแม่นำ บางปีกะน้ำก็ท่วมขึ้นมาฮอดสวนยางนะครับ แต่ว่ายางเขาเฒ่าแล้ว บ่เป็นหยังนะครับ มาทางใดวะหั่น ย่านมื่นหลาย ที่เฮามานี่ฝายน้ำล้นนะครับ ไอ้ต่อไปทางพุ้นเนี่ยฝายน้ำลอด <laughs> ลอดพื้นไปเลย ที่แรกก็เฮ็ดล้นคือกัน แต่ว่ามันบ่อยู่น้ำนะครับ บ่อยู่ มันลอดไปเลย อาจสิน้อยเกินไปนะครับ กลับเถียงเฮาครับ เห็นแล้วบาด หนองสานี่ก็บ่ได้ลงหลายปีนะครับ มันติดกับห้องขี้เหล็กนะครับ โอ้ย น้ำ บางเทื่อกับปลาธรรมชาติก็มาอยู่นำจังซี่นะครับ นี่ หนองนี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ลงหลายปีนะครับ หน่อไม้ก็ได้ประมาณสอบหนึ่งได้อยู่ครับ เอาแต่แหนง ถ้าแกะแล้วอิหยังแล้วก็สิประมาณครึ่งสอบนะครับ ก็ถือว่าบ่น้อยบ่หลายนะครับ อาจจะพี่น้องซอยเบิ่งนำแน่ว่ามันสั่นแฮงบ่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ที่หามาเพื่อกันสั่นนะครับ เพราะว่าเครื่องเก่านั่น FC บอกว่า โอ้ย เบิ่งไปก็เมื่อยไปนะครับ มันสั่นแฮง ตัวนี้เอาแบบมีกันสั่นมาแล้วนะครับ กันสั่น เอา โอเค คือเมื่อยแล้วบาดนี้ โอเคครับ สั่นแฮงหรือจั่งใด คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าผมต้องหาไม้กันสั่นอีก เพราะว่าตอนนี้จับสองมือนะครับ บ่ได้เอาไม้กันสั่น ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ โอเคครับ หน่อไม้ก็ได้แล้ว บักมี่ เพิ่นน่าสิเอาบักมี่มาให้นำ โอเค คนกรีดยางนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม่องนี้นะครับ มักอะไรถูกใจก็แชร์ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องรถไถสายหวานนำ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ